มาคุณผู้ชมทางบ้านมันถึงเวลาแล้วที่ผมนั้นจะซื้อ skin Noli ของ skin yourself นั่นเองครับทุกคนนี่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โหราคาโคตรแพงแต่ก็ซื้อเลยละกันเนาะเรียบร้อยซื้อมาแล้วอ่ะไม่ได้อย่างนี้ต้องเปลี่ยนเลยแล้วก็ใส่ skin เลยโอ้โห skin แรกก็เป็น skin yourself เลยบอกเลยว่าโคตรเท่อะจะเป็นยังไงไปรอดูกันเลยดีกว่า let's go ปรากฏการณ์โผล่มาแล้วโอ้ my god นั่นมันตัวผมวะเนี่ยโอ้โหผมเวอร์ชันโหผมเวอร์ชัน Noli มันเป็นอย่างนี้นี่เองอ่ะเฮ้ยก็เท่อยู่นะเท่อีกแบบนึงอ่ะแต่ตัวขาวจั่วไปนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะไหนดูหน่อยซิเหล่า survivor ทั้งสามคนอยู่ไหนเอ้ยทั้งแปดคนสิโอ้ยนั่นเนี่ยเจอแล้วคนหนึ่งแอนพุ่งใส่เลยละกันนี่ไงแล้วเขาไปไหนพุ่งกลับเนี่ยจับเลยทุ่มเลยละกันน้องจะไปไหนจ้าอ่ะเรียบร้อย stun เราเสียใจด้วย stun อย่างนี้ไม่ได้นะนี่ไงปาดาวดูแล้วก็จับเลยละกันบ๊ายบายลาก่อน <laughs> ผมเป็นหนึ่งเดียวกับ Noli แล้วอ่ะจะหนีไปไหนอ่ะแต่ละคนเนี่ยแล้วผมก็ตีฟรีไปหนึ่งทีไงเอาไงจะตีไหมเพื่อนไม่หนีหรอหนีได้แล้วมั่งอ่ะผมล่าเชลเลตกี้แทนก็ได้เนี่ยปาดาวแล้วก็ดูดกลับมาแล้วก็ตีซ้ำเลยจะหนีไปไหนจ้าเชลเลตกี้ขอตีหน่อยละกันนี่แล้วเราก็พุ่งใส่แหม ฟื้ปุ๊บจับได้แล้วแล้วก็พุ่งอีกรอบนึงจับตัวเอาเฮ้ยจับไม่โดนเฉยเลยไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตตีธรรมดาเลยละกันจับตัวได้แล้วอ่ะตายสแกนอ่ะโอ้โหผมเวอร์ชันกลายเป็นหนึ่งเดียวกับ Noli ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห skin อย่างเฟี้ยวอ่ะใครจะไปคิดอ่ะแบบ Noli เพิ่งเข้ามาแต่ว่าก็มี skill กับเขาแล้วอ่ะมี skin แบบ yourself กับเขาแล้วว่าโคตรโหดเลยอ่ะเอ้าว่าผิดพลาดเหรอเพื่อนงั้นก็ลาก่อนบ๊ายบายเรียบร้อยเอาเฮ้ยรู้ตัวอีกทีเหลือกันแค่นี้แล้วเหรอหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยผมว่าไปที่ตรงนู้นแล้วกันนะจ้าเอ๋ตัวเองนี่ไงมีคนอยู่ตรงนี้จริงด้วยนี่ไงเราก็ตีไปเลยแล้วกันปาดาววอยสตาร์โอ้โหดูดกลับมาเต็มเลยอ่ะแป๊บนึงนะอย่างนี้ขออนุญาตพุ่งเลยแล้วกันแหวนจับเรียบร้อยแล้วก็พุ่งอีกทีแอนโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรถือว่าค่อยๆเดินล่าก่อนแล้วกันเอาไงเชนจับตัวได้แล้วเพื่อนบ๊ายบายลาก่อนโดนไปซานายอ่ะแล้วเชลกี้คนนั้นอะไรอ่ะเพื่อนนายจะท้าทายอำนาจมืดเหรอเนี่ยเราปาดาวเลยเรารู้ว่านายจะเออใช้ดาบ stun เราอ่ะคิดว่าจะหนีพ้นจริงๆหรอถ้าคิดว่าจะหนีพ้นจริงๆแล้วก็ก็ต้องไปใช้บริการร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ ห้า นาที Robux ก็เข้าแล้ว ระหว่างเติมก็เล่นได้ อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมด แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ อีกเพียบเลยนะนึกถึงร้านดีๆ ต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่มาเป็นสปอนเซอร์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครต้องแบบดุเดือดไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียวเนี่ยแล้วเราก็พุ่งแล้วเราก็จับอีกรอบนึงนี่ตายเลยกันเลยทีเดียว เราว้าไปไหนต่อดีเอาว้าไปตรงนู้นเลยละกันกลาง map เลยละกันนะครับผมจ้าเอตัวเองก็เจอด้วยอ่ะมีคนอยู่ตรงนี้จริงด้วยอ่ะหวัดดีเกตเกตทนายจะหนีไปไหนเพื่อนนายยังไม่ได้ใช้บริการ Salad Bux ใช่ไหมล่ะถึงวิ่งหนีขนาดเนี้ยโอ้โหวิ่งหนีขนาดนี้ชัดเจนแกยังไม่เคยลองใช้บริการ Salad Bux ก็ต้องไปลองใช้แล้วแหละเพราะฉะนั้นคนดูคนไหนที่ยังไม่เคยลองใช้บริการแล้วก็สนใจที่จะเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับทุกคนร้าน Salad Bux นั่นเองนี่จับได้แล้ว อีกรอบนึงแอเนี่ยจับคุ้มเลยอ่ะคิดว่าจะหนีพ้นจริงๆเหรอเพื่อนไปไหนจะเกตมาให้เราล่านายหน่อยซิคิดว่าจะหนีพ้นอีกนานไหมปลาดาวตู้มเนี่ยดูดกลับมาแล้วเราก็ตีซ้ำอีกทีนึงเอาไงเอาบล็อกผิดจังหวะลาก่อนเพื่อน bye bye ตายซะไอ้ นี่ไง last man standing เอาปั่นไฟอยู่เหรอปั่นไฟอยู่เหรอจ้าเอ๋สวัสดีจ้าเราโผล่มาหาเรามาเยี่ยมแล้วอ่ะนี่ไงอุ้ยอุ้ย stun ไม่โดนนะ stun ไม่โดนนะคือปาดาวปุ้มอ้าวเขาไม่นี่งั้นผมก็พุ่งใส่เลยละกันนี่ไงพุ่งอีกรอบหนึ่งแล้วก็พุ่งจับปุ้มเรียบร้อยตายโอ้โหแม่ noli โคตรมันนะคนดูแถม skin yourself บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้ผมนึกภาพตอนตัวเองเป็น yourself ไม่ออกเลยแต่ตอนนี้ได้ลองปุ๊บก็นึกออกแล้วว่าตัวเองจะหน้าตาเป็นยังไงเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> ถือว่าเท่อีกแบบนะ yourself อะโคตรเฟี้ยวเลยอะสสสวัสดีกกับผมโน noli MaX สองสี่จีจีได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้รอบนี้มีแค่สี่คนเองเหรอเนี่ยเสียใจนะเนี่ยไหนดูหน่อยซิ survivor แต่ละคนเขาอยู่ไหนกันอุ้ยเห็นแล้วว่าอยู่โหมาแต่ไกลเลยขออนุญาตเฮ้ยพุ่งไปทีเผลอเลยแอะสวัสดีจ้าทูทาสวัสดีจ้างงสีมาจากไหนเอ้าซวยปลาไม่โดนเองเฉยเลยงั้นหนีก่อนเลยละกันจะไปไหนจ้าเพื่อนเนี่ยโยนดาวไปดูดกลับมาแล้วก็ตีซ้ำเลยจะหนีไปไหนจ้าทูทาจับตัวนายหน่อยได้ไหมอ่ะขอตีสักทีสองทีโอ้ยแล้วเขาจะจิ้มผมแต่เขาจิ้มผมไม่โดนอ่ะงั้นก็ตีธรรมดาเลยละกัน bye bye ลาก่อนนี่แน่เรียบร้อยเอ๊ะแล้วสามคนที่เหลืออยู่ไหนกันนะอุ้ยเมื่อกี้ใครอ่ะหวัดดีเกสหวัดดีเพื่อนเอาบล็อกผิดจังหวะงี้กันก็ดูดกลับมาแล้วก็ตีซ้ำเลยนี่ไงผมตีซ้ำเลยแล้วก็ตีอีกรอบนึงแล้วผมก็พุ่งตามแหวพุ่งแล้วก็พุ่งอีกรอบนึงแหวนี่จับทุ่มเรียบร้อยตายเลยทีเดียวโอ้โห combo โหดนะครับทุกคนใช้ skill ครบปุ๊บตัวละครเขาตายกันเลยทีเดียวผมเดาว่าน่าจะอยู่ตรงนู้นกันหรือเปล่าจ้าเอตัวเองอยู่ตรงนี้กันหรือเปล่าอยู่ไหนกันนะอ้าวอยู่นู่นคนหนึ่งแล้วอีกคนอ่ะเอาอีกคนหายไปเลยอ่ะอ๋อเนี่ยเจอแล้วสองคนอยู่ตรงนี้นี่เองงั้นเดี๋ยวเราต้องพุ่งไปหาเขาเอาเขาพุ่งไปนู่นแล้วงั้นผมเออรอพุ่งแป๊บเฮ้ยปลาดาววี่เอาซวยเขาไม่รู้ตัวว่าผมกำลังจะไปหางั้นผมพุ่งไปหาเลยแล้วกันแหมจ้าเอเกตสวัสดีจ้าไม่รู้แล้วว่าเราอยู่นี่ไงเอาซวยผมพุ่งไม่โดนอ่ะสวัสดีจ้าเกตจะไปไหนเพื่อนขอตีหน่อยได้ไหมอ่ะนายจะหนีไปไหนอ่ะมาเล่นกับเราหน่อยสิเรา noli สองสองสี่ จี จี เองนี่ไงเอาเพื่อนบล็อกอ่ะงั้นผม moonwalk เขาต่อยไหมต่อยแต่ต่อยไม่โดนงั้นผมก็ไล่ตีเขาธรรมดาเลยละกันนี่อ่ะตีสดเลยอ่ะไม่มี skill ให้เล่นไม่เป็นไรงั้นผมก็ตีธรรมดาธรรมดาดีแหละจะไปไหนมาหน่อยมาให้ noli MaX สองสองสี่ไล่ฆ่านายหน่อยสิอืมตีไม่โดนด้วยไงผมงั้นก็ปาดาววอยสตาร์ตู้มเอาไม่โดนไม่โดนได้ไงงั้นพุ่งไปหาเลยสวัสดีจ้าคิดว่าจะหนีพ้นเหรอเพื่อนแอนนี่จับได้แล้วทุ่มทิ้งเลยเจเลตกี้อยู่นั่นเองเหรอสวัสดีจ้า last man standing แล้วสินะพุ่งมาหาแล้วนะเพื่อนอ้าวไม่เห็นตัวงั้นก็ปาดาวไปก่อนละกันตู้มเอาไม่โดนยกสูงไปหน่อยคำนี่ไงแล้วผมก็หลบไปหนึ่งทีแล้วก็ตีซ้ำอืมนี่ไงเจอพลังแห่ง noli yourself หน่อยเป็นไงล่ะแบบเพิ่งเข้ามาวันแรกก็มี skin yourself กับเขาเลยโคตรขี้โกงกับตัวเนี้ยนี่ไงเอากินไก่เหรอเพื่อนกินไก่ใช่ไหมงั้นก็จับก้มเลยนี่ไงเจ็บละสิยอมแพ้หรือยังเชลสกี้แกนะผู้ที่เคยขังวันเอ็กได้ฝีมือแกทำได้แค่นี้เองเหรอเพื่อนจะหนีไปไหนจ้ามาให้ noli ตบนายหน่อยโอ้ตบไม่โดนนะนี่เออจับได้แล้วลาก่อนบ๊ายบายอืมโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้าน skin yourself โคตรเท่ของ noli แต่ผมสงสัยตรงที่มันเพิ่งมามันมี skin yourself กับเขาเลยเหรอ ตัวโคตรโหดเลยโคตรดีจ้าข้าได้โผล่มาอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะอ่ารอบนี้มีแค่สี่คนเองหรืออย่างนี้ต้องเดินตามหาแล้วว่าไหน survivor ทั้งสี่คนอยู่ไหนกันโอ้เจอเหยื่อแล้วงั้นก็พุ่งไปหาเลยละกันสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนงงกันสิเรามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนี่จ้าเอ๋ อ่าหนีไปเร็วเกตหนีไปรีบวิ่งหนีไปเพื่อนหนีไปเลยปาดาวตุ้มดูดกลับเข้ามาแล้วก็ตีซ้ำอ้าวเรียบร้อยเอาบล็อกเลยเพื่อนบล็อกเร็วไม่บล็อกเหรอไม่บล็อกงั้นเราก็ตีสดก็ได้นะเราตีสดเลยนะตีสดเลยนะลาก่อนงั้นก็ตายเลยละกันนะนายนะนี่ไงเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันจ้าไอ้เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีคนอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอเอาเพลงขึ้นเพลงขึ้นแต่ไม่เห็นตัวคืออะไรฮะเพลงขึ้นแต่ไม่เห็นตัวเอ้าเขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ไหนอะเอ้างงไม่รู้อะงั้นผมว้าวว้าไปนู่นแล้วกันเนาะจะเอ๋หวัดดีจ้ามีใครอยู่ตรงนี้ไหมอ๋อนั่นไงเจอแล้วอยู่ตรงนั้นคนนึงใช่ไหมเอ่ยมาให้ noli MaX สองสองสี่ จี จี ไล่ล่าหน่อยสิหนึ่งสองสามมา จะเอ๋งงกันสี่มาจากไหนเนี่ยจับโค้งไปหนึ่งทีแล้วก็ลงลงไปใต้ map เลยกันเลยทีเดียวเนี่ยแล้วผมก็โยนดาวดูดไปหนึ่งทีแล้วก็ตีซ้ำอ่ะตีซ้ำเลยไปไหนจ้าเชเลตกี้คิดว่าจะหนีพ้นเหรอเพื่อนนี่ไงปุ๊บเอา stun สี่เอาไม่ stun เหรอเอาดีศูนย์ศูนย์เจ็ดตีศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ได้แล้วก็ตีตีศูนย์ศูนย์เจ็ดซ้ำอีกทีนึงเอ้าศูนย์ศูนย์เจ็ดยังอยู่นี่งั้นก็ตีอีกเอาเรียบร้อยเอาไงเชเลตกี้ทำไมนายเดินวนอ่ะเพื่อนถ้าเดินวนอย่างนี้นายก็ต้องตายนะเพื่อนยากเรียบร้อยลาก่อยได้อีกสองคนอยู่ไหนกันนะขอวิ่งตามหาหน่อยศูนย์ศูนย์เจ็ดนายอยู่นั่นเองเหรอเพื่อนคิดว่านายจะหนีพ้นอีกไกลแค่ไหนเอ่ยอุ้ยล่องหนซะด้วยเรามองไม่เห็นเลยนี่ไงดูดกลับมาเลยแล้วก็ตีซ้ำไม่ไง damage สี่สิบแล้วก็วิ่งซิ่งเลยโอ้ไม่ทันไกลเกินอ่ะโอ้โหโถเอ้ยศูนย์ศูนย์เจ็ดแกถ้าแกกล้าดียังไงมันทรยศข้าฮะอดีตก็เป็นแฮกเกอร์ด้วยกันแท้ๆกล้าดียังไงมาหักหลังอ่ะกลับใจตอนนี้มันใช่เรื่องไหมแกคิดว่ามันยังทันเหรอมันไม่ทันแล้วล่ะการกลับมาที่แกกลับมาเป็นคนดีอย่างเงี้ยนิสัยแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดตายซะน้อยเนี่ยศูนย์ศูนย์เจ็ดทำไว้แสบมากแล้วก็เหลือเกตโกคูเกตโกคูคนสุดท้ายเหรอเนี่ย oh my god น่ากลัวจังเลย oh my god เขาอยู่ไกลมากยังไงก็ไม่ทันแน่ๆเพราะฉะนั้นผมวิ่งตามไปเลยแล้วกันแหม นี่ไงอ่ะแล้วเขาบล็อกพอดีแล้วเขาต่อยซ้ำไหมไม่ต่อยซ้ำงั้นผมก็ปาดาวปาไม่โดนด้วยเอาไงดีวันดีเกตนายจะมาถึงไหนดีอะแล้วทำไมนายก็เลือดเต็มไม่ใช่เหรอเอาต่อยไม่โดนเรียบร้อยเลือดเต็มแต่แอนิเมชันบอกว่าจับแขนเฉยเลยผมก็งงเหมือนกันอ่ะจะหนีไปไหนจ้านายอยู่ใกล้ขนาดนี้นายหนีพ้นยากแล้วนะเพื่อนนายหนีพ้นไม่น่าง่ายแล้วนะนี่ไงปาดาวดูดกลับมาแล้วก็ตีซ้ำหนึ่งทีเอาไม่โดนด้วยไงแล้วก็ตีซ้ำอีกทีไม่โดนด้วยงั้นพุ่งเลยแล้วกันแหมนี่จับได้แล้วแล้วก็พุ่งอีกทีนึงไงนี่จับพุ่มเลยเป็นไงล่ะบล็อกแกใช้ผิดจังหวะนะจ๊ะ MaX สองสองสี่ จี จี จะเป็นคนปราบแกเองไอ้เจ้าโกคูแกมามาจากแอนิเมะใช่ไหมโอปาดาวไม่โดนแย่แล้วยี่สิบวิอ้อยตีไม่โดนอ่ะอ้อยอ้อยจับได้แล้วลาก่อนโกคูเกตตายซะนายนะเรียบร้อยเจาะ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 เออเต้นกันมันๆเลยทีดีเว้ยแล้วรอบนี้ก็ตาของผมแล้วที่จะได้เป็น noli อ่ะมาขออนุญาตเบียวเป็นหนึ่งเดียวกับ noli เลยละกันเนาะแล้วตอนนี้คนเขาไปไหนกันหมดอ่ะผมขี้เกียจเดินอ่ะพุ่งไปเลยละกันแหม โอ้ยโอ้ระหว่างทางเกือบเจอคนแล้วไงเกือบแบบได้ได้ได้ฆ่าคนแล้วอ่ะงั้นล่าเชคนนี้ก่อนเลยละกันสวัสดีจ้าเชจะดีไปไหนจ้าขอแลกล่าหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ตีไม่โดนด้วยไงฮึบตีโดนแล้วโอเคตีโดนกับเขาสักทีตีแด่ตีเลยอ่ะทอยเหรียญเหรอเพื่อนทอยเหรียญอยู่ได้งั้นก็ตายซะเถอะลาก่อน bye bye เรียบร้อยแล้วก็เพื่อโยนดาวใส่วิ่โยนทีเผลอตุ้มนี่ไงดูได้สองคนอ่ะเนาะไหนดูหน่อยสิเอ้าสวัสดีแซนนายจะหนีไปไหนอะแซนแซนนายจะหนีไปไหนเพื่อนขอพุ่งไปหาเลยละกันเอาพุ่งไม่โดนเฉยเลยอ่ะผมวืดเองซะงั้นอ่ะจะไปไหนเอาแซนนี่มานี่สิคิดว่าแกนั้นเก่งมากใช่ไหมเดี๋ยวเจอพลังแห่ง noli อ่ะเพราะตอนนี้ผมเป็นหนึ่งเดียวกับวอยสตาร์แล้วไงล่ะนี่จับเขาได้แล้วเอา หวดไม่โดนนะเพื่อนเสียใจด้วยข้าจับแซได้ก่อนอะจับแซได้แล้วอะอูอีอูอีอาดีแล้วปาดาวใส่ตุ้มเนี่ยดูดเข้ามาแต่ได้อีกคนเฉยเลยงั้นเราก็เก็บเอเลียสก่อนเลยแล้วกันเอเลียสสร้างปัญหาเอ้ยเปลี่ยนใจแล้วเก็บเชเลตกี้ก่อนดีกว่าเชเลตกี้คนนี้ดูน่าจะเล่นเป็นน่าดูงั้นผมก็พุ่งใส่เลยแล้วกันนี่ไงเอาสวยอ้าวพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนไม่เป็นไรงั้นผมก็ตีสดเลยอืมนี่ไงสับขาหลอกไปก่อนอะแล้วเราก็ดูดวุบตุ้มโดนโอเคนี่ไงแล้วก็ตีซ้ำเนี่ยเราตีหมู่อะผมตีมั่วเนี่ยหน่วยตีมั่วได้เริ่มขึ้นแล้วอะแล้วเชเลตกี้ไปไหนแล้ววะโอ้สวัสดีเชเลตกี้จะไปไหนจ้าโอ้ยตีไม่โดนอะเฮ้ยแกจะหนีฉันไปอีกนานแค่ไหนอะฉันก็แค่อยากเล่นด้วยเฉยๆเองอะไม่ไหวแล้วปาดาวี่โดนไหมไม่โดนนะครับผมโอ้ไม่ไม่เขาได้ได้พิซซ่างั้นผมก็ต้องพุ่งจับเลยอ้าวไม่โดนโอ้โอ้เย่แล้วเขาจะตันผมไหมไม่ตันด้วยไม่ตันด้วยเหรอไม่ตันด้วยเหรอเอาไงจะตันยังไม่ตันเหรอไม่ตันเหรอมางั้นก็ต้องเล่นเกมวิ่งไล่จับอย่างนี้วนไปวนมานี่แหละอ่ะโยนดาวตู้มเนี่ยโดนไปหนึ่งทีเอาไงตันยังจะตันยังไม่ตันสักทีมาผมนี่อุ๊บอ่าหลบได้เรียบร้อยโดนตีนี่เกมจิตวิทยาใส่ dark ไป Forsaken อ่ะคิดว่าจะหนีไปไหนอ่ะเอามีกล่องพยาบาลเหรอมีกล่องพยาบาลเหรองั้นก็เชื่อโชว์เลยละกันนี่ไงทำให้รู้ว่ากล่องพยาบาลเป็นอย่างนี้นะโอเครู้เรื่องล่าใครต่อดีนะเอ้ยตรงนั้นใครนะอย่าให้รู้นะจ้าเอว่าดีจ้าโอ้ไม่ถึงตัวไม่เป็นไรงั้นผมก็โยนดาวแล้วกันโยนดาวโดนไหมโดนเรียบร้อยดูดเข้ามาเลยสวัสดีครับคุณลีโอคุณจะไปไหนอ่ะเจอแม็กสองสองสี่ไล่ฆ่าหน่อยเป็นไงล่ะแม็ก noli มาแล้วเอาเขาจิ้มหลังผมไม่โดนนะงั้นผมก็ล่าเขาต่อเลยแล้วก็จะดีไปไหนจ้าอืมตีตีวืดรัวๆเลยไปไหนครับคุณลีโอผมขอตีสักทีสองทีได้ไหมอ่ะดูดดาวเอาปลาดาวไม่โดนไม่เป็นไรงั้นก็ตีสดเลยแล้วกันเนาะอ่ะแล้วเขาก็ได้เก็บพิซซ่างั้นผมก็พุ่งไปเอาพิซซ่าเลยแล้วกันว้ายพุ่งไม่โดนอ่ะทำไมเกมนี้พุ่งพลาดบ่อยจังเลยงั้นผมก็ไปเก็บเอเลียสแทนก็ได้เอเลียสจะไปไหนโอ้โหเขาใช้ลัดเท้าหนีผมเลยใช้ลัดเท้าหนีเลยงั้นผมก็ว้าไปเลยเอาว้าไม่ติดด้วยโอ้ยงั้นโยนดาววิ่ไม่โดนไม่เป็นไรงั้นผมก็ตีสดเลยไม่ไงไล่ตีธรรมดาก็ได้อะไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งนั้นอ่ะโอ้ยพลังแห่งวอยสตาร์จะทำให้ผมนั้นจงเจริญอ่ะตีตีไม่โดนอ่ะเออขอตีสักทีนี่ไงอ้าวคุณลีโอมาตีผมอย่างนี้ได้ไงเนี่ยผมตีเขาไปการทักทายไปหนึ่งทีแล้วก็จับเขาได้แล้วลาก่อนลาก่อนซะเอเลียตายซะเถอะไหนที่เหลืออยู่ข้างบนกันใช่ไหมครับเอากดเอากด skill ไม่ติดงั้นขออนุญาตพุ่งใหม่เลยแล้วกันแอบสวัสดีจะเกตอ่าเรียบร้อยโดนเล่นทีเผลอนะเนี่ยแอนโอ้โหไม่โดนอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรงั้นผมก็ไล่ล่าเขาใหม่แล้วกันเนาะจะหนีไปไหนอะเกตโยนดาวใส่วี่ตู้มโดนดูดกลับมาแล้วก็ตีซ้ำตีซ้ำไม่โดนอ่ะบล็อกยางไม่บล็อกอะเพื่อนบล็อกเลยนั่นแหละบล็อกเลยครับแล้วก็ตีเนี่ยเชฟจะตีทีเผลอหรอเนี่ยแล้วผมก็ตีเกตต่อเกตจ๋าจะหนีไปไหนจ้าขอผมขอไล่ตีสักทีได้ไหมเนี่ยโดนแล้วอ่ะบ๊ายบายลาก่อนโอ้โหผมรู้สึกสะใจจริงๆที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับ noli อ่ะบอกเลยว่ามัน skill มันมากว่ามาหาหน่อยสิสแกนหน่อยอ้าวนี่ไงสวัสดีครับคุณลีโอคุณจะหนีไปไหนอ่ะนี่ไงดูดเลยเอาดูดไม่โดนงั้นพุ่งใส่เลยกันแหวนพุ่งใส่แล้วก็จับได้แล้วแล้วก็พุ่งอีกรอบหนึ่งจับได้แล้วจุ้มเลยเรียบร้อย last man standing อ่ะอ้าวกำลังรักษาตัวเองอยู่เหรอเนี่ยเขาเลือดกลับมาเต็มแล้วไม่เป็นไรงั้นผมก็ล่าเขาแบบสดๆเลยก็ได้อ่ะนี่โยนดาวใส่ปลาดักแต่ดักเยอะไปหน่อยน่าจะไม่หน่อยอะเยอะเลยแหละเอาไงจังหวะนี้เชฟจะหนีไปไหนอะมีปืนหรือยังเพื่อนถ้ายังไม่มีปืนก็ขออนุญาตตีสดเลยละกันนะเฮ้ยเฮ้ยซ้ายหรือขวาดีอ้าวเรียบร้อยเอายิงอะไรเพื่อนยิงไม่ออกด้วยเขายิงไม่ออกด้วยงั้นก็เชื่อเลยละกันลาก่อน bye bye ตูมโอ้โหการที่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับ noli นี่มันสนุกขนาดนี้นี่เองอะตูมสำหรับผมนะถือว่า yourself ของ noli ที่ทำออกมาดีใช้ได้เลยครับทุกคนบอกเลยว่าทำมาสวยมากผมโคตรชอบอะและผมก็เบียวมากๆด้วยในเวลาเดียวกันนะเพราะผมเป็นหนึ่งเดียวกับวอยสตาร์เป็นที่เรียบร้อย